แตกคือเก่าได้คือเก่ารวยคือเก่า
แตกคือเก่า
แล้วก็สิวงกลมให้เลยเนาะค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขนี่ก็คือ
สวัสดีเด้อครับ บ่ได้ฮู้น้องแต้วได้ยินบ่
สวัสดีค่ะ
ได้ยินอยู่เนาะ
เสียงดัง
ได้ยินอยู่
เงียบเด้อ
แต้วพูดดังๆ เด้อ
เพิ่นว่าเว้าดังๆ แน่เพิ่นว่า
ให้แน่เด้อครับ
โอ้ยนะครับพี่น้องนะครับ อยากฟังเสียงเขาเด้อครับ หน้าเพิ่นมองบ่เห็นนะครับ โทรศัพท์เครื่องน้อย เดี๋ยวมื้อหลัง
ว่าจังได๋ก็ ว่าจังได๋ก็
มื้อหลังสิ
แตกคือเก่าได้คือเก่ารวยคือเก่า
แตกคือเก่า ได้คือเก่า
รวยคือเก่า
น้องแต้ว เอาโทรศัพท์เข้าใกล้ๆ แน่น้องแต้ว เข้าใกล้ๆ หน้าจักหน่อยหนึ่งครับ โอเค ประมาณนั้นแหละ โอเคครับ
เอา
ค่ะ
เอาน้องแต้วเล่าเรื่องราวมาให้หมดเลยครับ ตอนนี้ไม่ต้องมีใครถาม
เล่าเรื่องความฝันแล้วก็เรื่องตัวเลขนะครับ
ครับ
เรื่องเล่าว่าเบิดติ ไปเฮ็ดหยังมาอยู่หม่องไหนติ คือบ่ได้ไปติ
แม่น
เอฟซี ครับ ถา เอฟซีก็โทรมาเต็มอยู่ว่าแต่คือบ่ได้เดินทางไป
ครับ
เป็นจังได๋บ่ได้เดินทางมาแล้ว
มันยากนำท้องปุ้งนี่ล่ะ
โอ้ อ๋อ บ่บอกเนาะ
ยากนำท้องปุ้งนี่ล่ะ เลยไปไสมาไสบ่ทันได้
น้องแต้วคุยกับเอฟซีเลยครับผม มีเลขตัวใดสิปล่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีเนาะค่ะ ที่ว่าน้องแต้วเนาะค่ะ บ่ได้เดินทางไปกับแม่ล่างปู่อุดมของเฮาเนาะค่ะ
ครับ
ทุกเที่ยจะเป็นแต้วเดินทางไปเนาะค่ะ ไปเป็นคู่กันกับพ่อปู่อุดมเฮา
ครับ
งวดนี้ก็บ่สามารถที่จะเดินทางไปได้เนาะค่ะ เพราะว่าท้องก็ใหญ่แล้วเนาะค่ะ บ่เกินสิ้นเดือนนี้น่าจะคลอดแล้วเนาะค่ะ ก็มีแนวทางให้เอฟซีคือเก่าเนาะค่ะ เป็นตัวเลขให้คือเก่าของเอฟซีของเฮานั่นล่ะ แต่ก็บ่ถิ่มเนาะค่ะ จั่งใดก็ยังคิดฮอดเอฟซีเก่าแฮง มื้อนี้เบิ่งไลฟ์สดค่ะ เบิ่งไลฟ์สดตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่แม่ล่างปู่อุดมพันธ์ได้เดินทางไปฮอด แต่ก็นั่งเบิ่งก็คิดฮอดเอฟซี ก็คิดฮอดพี่ๆ ทีมงานนำนั่นล่ะ แต่ก็ถ้าคลอดน้องใบบุญเทื่อเดียวพุ้นล่ะ จักสิหิ้วไป
ครับ
ค่ะ สำหรับตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ว่าเมื่อวันที่ 16 ตุลานี่เนาะค่ะ เพราะว่าแต้วก็ได้ลงให้ในรายกลุ่มของแต้วเองเนาะค่ะ แต้วก็ได้ลงให้เพิ่นแล้วเนาะค่ะ เป็นบางส่วนเนาะค่ะ
ครับ ครับน้องแต้ว เป็นเลขจังไหน เลขน้องแต้วได้นี่คือเลขความฝันหรือว่าเลขแนวใดครับ
คือเน็ตสะดุดว่า
น้องแต้วสะดุด
เน็ตสะดุดบ่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งน้องแต้ว
ที่โทรเขาจะพึ่งพ่อเขานะคะพึ่งโทรเขาเดี๋ยวให้สัมภาษณ์แป๊บนึง
โทรศัพท์อย่าพึ่งเขาอย่าพึ่งเขาโอ้ยเขากำลังสิถามกันอยู่ผู้ใดเนาะโทรศัพท์
ใส่ตัวหันมาเบิ่งกันตัวเลขกับของ
เอาเว้าต่อน้องแต้วน้องแต้วเว้าต่อ
อันเมื่อนี้เนาะค่ะ FC หลายๆท่านเนาะค่ะมันโทรมาทักมาว่าน้องแต้วได้เดินทางไปบ่เนาะค่ะก็เลยว่าโอ้น้องบ่ได้ไปพอดีเพิ่นก็เลยโทรเขาเนาะค่ะ ว่าเป็นตัวเลขก็ทุกท่านเนาะค่ะก็รอตัวเลขของแต้วเนาะค่ะตัวเลขกับมีความฝันคือเก่าเนาะค่ะเดี๋ยว FC เพิ่นสิซื้อนำบ่ทันแล้วก็สิวงกลมให้เลยเนาะค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขนี่ก็คือแต้วก็ส่วนมากเนาะค่ะ
แสดงว่ามีสายเขา
สายเขาอีกแล้ว
สายเข่าอีกแล้วนะครับ สายเข่าน้องแต้วอีกแล้ว สายเข่าอีกแล้ว สายเข่าอีกแล้ว
โทรมาสิ
FC นี่ก็เศร้าก็ไม่ได้เนาะไม่ให้ศูนย์ดิ
เริ่มสิศูนย์แล้วเด้นี่
เริ่มศูนย์แล้วเด้
มามันยากเด้นี่
เอา
ตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขเนาะค่ะที่แต้วมันจะมีเลขมากแล้วก็เป็นเลขที่ว่าตามความฝันเนาะค่ะ ตามความฝันที่ว่าแต้วได้ไปขอเนาะค่ะแต้วไปขอกับปู่เพิ่นเนาะค่ะแต้วก็จุดธูปขอภาวนาเพิ่นอยู่นี่ล่ะก็คือจุดธูปเนาะค่ะจุดธูปขอเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็เป็นตัวเลขที่แต้วมากตัวเลขเนาะค่ะเดี๋ยวแต้วสิสรุปง่ายๆเร็วๆเนาะค่ะเดี๋ยว FC เพิ่นสิถ่าเนาะ
ครับ
สรุปเลยน้องแต้ว
สุดหนักสุดหนักสุดพอสุดหนักสุดพอบนต้องดึงบนดึง
เดี๋ยววงกลมก่อน
ใจเนี่ย
เอา
เดี๋ยวก่อนเด้ออย่าถ่าจักหน่อยเด้ออย่าพึ่งว่าวเด้
เดี๋ยวจะกล่าววงกลมให้ก่อนเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังนะคะ
ครับ นี่น้องแต้วกำลังวงให้อยู่นะครับตัวเด็ดๆน้องแต้วกำลังวงอยู่ใจเย็นๆรอสักข่าวหนึ่งนะแล้วก็ FC ก็รอจักหน่อยอย่าเพิ่งรีบโป้หลายนะครับ บางที่กำลังถ่ายทำกันอยู่
ค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขที่ว่าแต้วเป็นเลขที่แต้วมากแล้วก็เป็นเลขความฝันเนาะค่ะตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขที่แต้วมากที่สุดกับแต้ววงกลมให้ก็คือมีอยู่สามคู่เนาะค่ะ ใช่ล่ะ พร้อมแคปไป FC เดี๋ยวไปเอาแบบฟ้าวๆ เลยเนาะค่ะ อย่าเพิ่งบอกข้อพันนี้ตัว <laughs> เดี๋ยว FC เพิ่นสิโทรเข้าอีกเนาะค่ะ
เอาเลย เอาเลย
เอาแคปได้แคปเนาะค่ะ
เตรียมแคป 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 เตรียมจักหน่อย เตรียมจักหน่อย ถอย ถอยจักหน่อย
593
เออ ส่ำนั่น ส่ำนั่นกะ ส่ำนั่น
54
ที่เห็น
93
593
593
754
757
93 83
93
03 นะครับ อันนี้คือตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวกัน 69 52 78 อันนี้ตัวกันครับ 69 52 78 ครับ ตัวเด่นๆ วงกลมให้อย่างชัดเจนนะครับ สามตัว 953 กับ 83 953 กับ 83
593
แม่นบ่
593 แล้วก็ 8
เออ 593 แม่นบ่
ค่ะ
78
อันที่วงกลมให้ 593 แล้วก็ 83
สองตัว 83
สองตัว 83 นะครับ นะครับ FC อยู่เตรียมปากกาด้วย จดให้ดีๆ เดี๋ยวจะพูดอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ FC จดกันนะครับ เตรียมปากกาให้พร้อม นับ 1 ถึง 5 หนึ่ง ห้า เอานะครับ เอาเลขที่ได้นะครับ
เงิน
สามตัว 593 วงกลมให้เน้นๆ วงกลมให้เน้นๆ และก็ 754 นะครับ 754 นะครับ แล้วก็สองตัวครับ สองตัวจะมี 93 นะครับ แล้วก็วงกลมให้เน้นๆ อีกนะครับ สองตัวนี้ก็คือ 83 แล้วก็ 03 นะครับ ตัวกันนะครับ ตัวกัน 69 52 78 นะครับ อ่ะ นะครับ ตามนี้ FC จดทันก็ว่ากันไป จดไม่ทันก็กลับไปฟังคลิปของเราอีกสองสามรอบ
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง อีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่ง เอาอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่ง
ให้น้องแต้วเว้า
นี่
เลขน้องแต้ว
ให้น้องแต้วเว้าเลย เว้าเลย
ค่ะ สำหรับตัวเลขที่แต้วมักเนาะค่ะ แต้วมักที่สุดก็คือ 78 นะคะ ระหว่างตัวเลขที่แต้วชอบก็คือ 78 แล้วก็ 83 แต้วมักเนาะค่ะ
อ่ะ เริ่มแรกเลยมีอะไรนะ ห้าอะไรนะ
593
593
แล้วก็หน้าเก้า
แล้วก็
93
เจ็ดอะไรนะ
93 93 93 สองตัว 93 แล้วก็ 83 83 แล้วก็ 03 03
03ใช่ไหมครับ
03
อันนี้เลขน้องแต้วนะครับ
ตัวกัน ตัวกัน ตัวกัน
สามตัว
ตัวกัน
ตัวกันตัวไหน
69
สองตัวใช่ไหม
สองตัว ตัวกันสองตัว 69 แล้วก็ 52 แล้วก็ 78 ตัวกันน้องแต้วเอาไปวงกลม เมื่อกี้ไม่วงกลมนะ ตัวกันน้องแต้วกลับเอาไปวงกลม 78 เอาไปวงกลม 78 ตัวกัน ตัวกันเอากลับไปวงกลม 78
อยู่ในกระดาษเขาคือหน่อย
78
เลขชอบของแต้วด้วย เลขชอบของแต้ว
ตัวกันได้นี่
ชอบ 78
เลขชอบ เลขชอบ
เลขชอบสุด อันนี้ชอบสุด
83 แล้วก็
83
เลขชอบสุดก็คือจะมี 83 และ 73 ชอบมากที่สุด
83 73
ได้ 73
สามตัวบ่
เอา
มีนะ 73 มีแต่ 78
83 78 ค่ะ 83
78 อ๋อ 83
วงกลมสองตัว
วงกลมสองตัว
83
นั่นแหละ หาตัวกัน ข้างล่างตัวกัน
78
อันนี้สามตัวข้างบน จ้า สามตัวข้างบน เดี๋ยวให้แม่รากเป็นคนถือให้ แทนตัวแทนของน้องแต้วนะครับ ตัวแทนของน้องแต้วนะครับ อ่ะ จังไดขอบคุณน้องแต้วก่อน เดี๋ยวสิสรุปเลขให้แล้วกัน
ก็สิฝากบอกนะคะ ฝากบอก FC เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางทุกตัวนะคะ มีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะ ผิดถืกกะอย่าว่ากันเนาะค่ะ
ครับผม
สำหรับบางท่านอาจจะว่า เอาตัวเลขน้องแต้วคือจังหลายแท้เนาะค่ะ แต้วก็ยังยืนยันให้เก่าว่า หนึ่งถือว่าแม่นหลายเนาะค่ะ แต้วก็วงกลมให้แล้วเนาะค่ะ สำหรับคนที่งบน้อย แต่สำหรับคนที่มีทุน คนที่มีทุนอยู่แล้วก็เล่นได้หมดทุกตัวเนาะค่ะ ก็คืองวดว่าหันเนาะค่ะ แต้วก็ให้ไปก็คือ จะมี 597 แล้วก็มี 569 เนาะค่ะ สำหรับผู้เพิ่นมีทุนเพิ่นก็ตัดเล่นเพิ่นก็ถืกเนาะค่ะ ถืกทั้งบนถืกทั้งล่างเนาะค่ะ อย่างที่งวดนี้เนาะค่ะ แต้ววงกลมให้ก็คือ 593 แล้วก็ 83 แล้วก็ 78 เนาะค่ะ ตัวเลขที่แต้ววงกลมให้ก็คือสำหรับคนที่งบน้อยเนาะค่ะ แต่สำหรับตัวเลขที่น้องแต้วชอบมากที่สุดก็คือ 83 แล้วก็ 78 เนาะค่ะ
อ่ะ โอเค
จังไหนนะ บ่ได้ยินเลย เว้าจักอีกรอบนึง
ตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลข
น้องแต้ว
เนาะค่ะ สำหรับผู้เพิ่นมีงบหน่อยแล้วก็งบหลายเนาะค่ะ
จ้ะ
ผู้งบหน่อยเนาะค่ะ แต้วก็วงกลมให้สามตัวเนาะค่ะ สามคู่ สามคู่ก็คือจะมี 593 แล้วก็ 83 แล้วก็ 78 เนาะค่ะ คือแต้ววงกลมให้เนาะ แต่ค่ะสำหรับผู้เพิ่นที่ว่าเพิ่นงบน้อยเนาะค่ะ ก็คือวงกลมให้สามตัว แล้วก็สำหรับผู้เพิ่นมีทุนอยู่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นมีทุนอยู่แล้วเนาะค่ะก็ให้เพิ่นเล่นเอาเนาะค่ะเล่นเอาก็คือทุกตัวเนาะค่ะ ที่เจ้าลงให้เนาะค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นครึ่งงวดว่าหันเนาะค่ะงวดเมื่อกี้นี่แต้วลงให้ก็คือแต่วงกลมให้จะมี597เนาะค่ะ แล้วก็มี569เนาะค่ะสำหรับผู้เพิ่นตัดเลนอาจจะถูกทั้งบนทั้งล่างได้เนาะค่ะ
จ้าโอเค ชัดเจนแล้วค่ะ
ว่าชื่อ
จะบัตรชิงแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าจริง
ขอบคุณน้องแต้วมาก ๆ เลย
นะครับก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของน้องแต้วเนาะ
แข็งแรงเด้อ
ซึ่งวันนี้ก็
คลอดลูกง่าย
ไม่ได้เดินทางมาที่หลักกิโลนะครับ ก็เลยแม่ร่างเนาะเป็นคนโทรให้นะครับ
เมื่อวันที่ 10เริ่มตั้งแต่18เนาะค่ะ จนฮอด20เนาะค่ะ
ใครชอบก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่ดูนะครับเผื่อว่ายังมีอยู่
เดินทางไปเฮ็ดบุญกฐินเนาะค่ะ ไปทำกฐินอยู่ที่หลวงปู่ปู่พานของเฮาเนาะค่ะทุกท่านที่กับที่หมู่อยู่เนาะหลวงปู่พานเนาะ
อยู่ที่บ่อพันขัน
สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะFC บางท่านได้ยินข่าวเนาะค่ะได้ไปกราบไปไหว้เพิ่นอยู่เนาะเป็นสถานที่อยู่ที่บ่อพันขันเนาะค่ะ
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ตัวเลขแต้วเขาหรือว่าตัวเลข